สวัสดีค่ะอ้อมเฮลตี้นี่คะตอนนี้ 10 โมงแล้วนะคะ เริ่มหิวมากแล้วแต่ว่ายังกินอะไรไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะมาทำ ไอเอฟ ต่อเนื่องกัน 5 วันค่ะเผื่อใครยังไม่รู้นะคะว่า ไอเอฟ คืออะไรนะคะ ไอเอฟ ก็คือ intermittent fasting นะคะ เป็นการอดอาหารเป็นช่วงๆนะคะ มีหลายแบบด้วยกันนะคะ ที่อ้อมจะทำต่อเนื่องกัน 5 วันนะคะ ก็คือ 16/8 นะคะ มาดูกันว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมาอัปเดตกัน เผื่อใครอยากเริ่มทำ ไอเอฟ นะคะ แล้วก็จะได้รู้ว่าโอเค ฉันไหวไหม มันเหมาะกับสภาพฉันไหม หรือฉันควรจะปรับยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ ที่ตั้งใจจะทำ ไอเอฟ เลยนะคะ อย่างแรกก็คืออยากจะชะลอวัยนะคะว่า ไอเอฟ นะคะไม่ได้ช่วยแค่ลดน้ำหนักเท่านั้นนะ ยังช่วยชะลอวัยนะคะ เพราะเขาจะไปกินเซลล์เก่าๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออ้อมมีมะเร็งในมดลูกอ่านข้อมูลเคสของต่างประเทศนะคะ ที่มีคนเป็นมะเร็งแล้วก็ใช้วิธี ไอเอฟ นี่แหละในการรักษามะเร็งนะคะ แต่อันนั้นก็คือเขาจะมีศูนย์ในการบำบัดมะเร็งหรือว่าโรคต่างๆ หลายๆโรคเลยนะคะอ้อมก็จะเริ่มทำเท่าที่ทำได้ แล้วก็บวกกับอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องการที่จะรักษารูปร่างเนาะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมากินเยอะนะคะ แล้วอายุ 30 บวกด้วยแล้วไงมันก็จะพองออกง่ายๆนะคะ ก็คือได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักอย่างเดียวเนาะ ทั้งชะลอวัยแล้วก็บำบัดโรคด้วยนะคะสำหรับการบำบัดโรคนะคะยังไงก็แนะนำว่าควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ได้ชัดแน่ๆนะคะ ก็คือการลดน้ำหนักการรักษารูปร่าง แล้วก็การชะลอวัยดูแลผิวไม่ให้แก่ก่อนวัยนะคะ ระหว่างที่ทำ ไอเอฟ 5 วันนะคะออมก็ตั้งใจว่าจะออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยเป็นการออกกำลังกายระดับกลางๆนะคะ ไม่หักโหมเกินไปเนาะ ออกสัก 30-45 นาทีนะคะอาจจะเป็น cardio โยคะนะคะ bodyweight ประมาณนี้นะคะ
ตอนนี้ก็ 10:15 อยู่นะคะ แต่ก็ เริ่มหิวนิดหน่อย เพราะวันนี้ตื่นมาตอนประมาณ 6 โมงนิดๆนะคะ ก็เลยยังไม่หิวมากนะคะ คิดว่าระหว่างนี้จะทำงานไปพลางๆ จะมีอะไรให้โฟกัสจดจ่อและรู้สึกว่าจะ
ทริคทำ ไอเอฟ ให้ครบเวลาตามที่ตั้งใจนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการดื่มน้ำตื่นเช้ามาเนี่ยให้ดื่มน้ำเลยนะคะ 1 ลิตรถึง 1.5 ลิตรนะคะ ค่อยๆดื่มนะคะ จนครบนะ จะช่วยให้ร่างกายสดชื่นนะคะ ไม่ขาดน้ำ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญในการดื่มน้ำก็คือระหว่างวันนะคะ ให้จิบดื่มน้ำตลอดทั้งวันนะคะ ไม่ต้องรอให้หิวน้ำหรือกระหายน้ำนะ ถึงจะกินน้ำนะคะ ทริคนี้นะคะจะช่วยให้เรานะคะฟาสได้จนครบเวลาตามที่ตั้งใจค่ะ โดยที่ไม่โหยไม่หิวนะคะ เพราะว่าร่างกายเราไม่ขาดน้ำนั่นเองค่ะ
เป้นะคะ อร่อยมากกลมกล่อมมากนะคะ ก็ผัดแบบไม่เผ็ดมากนะคะ จะได้ไม่แสบท้องเพราะเป็นมื้อแรกเนาะ
ทริคสำหรับวันนี้นะคะก็คือฟังเสียงร่างกายนะคะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มเลยนะอ้อมแนะนำว่าให้ปรับการกินให้เป็นเวลาก่อนนะคะ อย่างเช่นเริ่มจาก 12 12 นะคะ ก็คือกินในช่วงเวลา 12 ชั่วโมง แล้วก็ไม่กินในช่วงระยะเวลา 12 ชั่วโมงนะแล้วค่อยเพิ่มเป็น 14 10 นะคะ ก็คือไม่กิน 14 ชั่วโมง แล้วก็คือกิน 10 ชั่วโมงเงี้ยค่ะ ให้ร่างกายได้ค่อยๆ ปรับมาเนาะแล้วก็ค่อยขยับเป็นเต็มรูปแบบนะคะของการ fasting นะคะ ก็คือ 16/8 นะคะ ก็คือไม่กิน 16 ชั่วโมง แล้วก็กิน 8 ชั่วโมง เป็นสิ่งที่อ้อมทำนะคะ ค่อยๆ ปรับมา เหมือนบางทีเรากินจุกกินจิกบ่อยๆ คือไม่ได้เป็นคนกินเยอะมากขนาดนั้นนะ แต่กินจุกกินจิกนะ ก็เลยทำให้แบบ เหมือนมันไปหิวในบางช่วง แล้วก็รู้สึกทรมานในบางช่วงอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอปรับค่อยๆ ปรับมานะคะทำให้ทำ 16/8 ง่าย แนะนำค่อยๆ ปรับนะคะ แบบนี้จะง่ายมากๆค่ะอ้อมก็ตั้งใจนะว่าหลังจาก 16/8 นะคะ ก็จะขยับเป็น 20/4 นะคะ 23/1 แล้วก็เป็นแบบเต็มวันไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้เป็นไลฟ์สไตล์เลยเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากให้รีวิวว่าลองทำแต่ละรูปแบบแล้วนะคะ 20/4 23/1 หรือแบบเต็มวันแล้วอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ หิวมากไหมสภาพเป็นยังไงนะคะ หรือว่ากินอะไรบ้างนะคะ ก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้นะ แล้วก็มือใหม่นะคะ แนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะ แก่ช้าลงแน่แค่ปล่อยให้ท้องหิวนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำวิธีง่าย ๆนะคะ ในการเริ่มที่จะไม่กินหรือกินเมื่อท้องหิวเท่านั้นนะคะ เขาจะไม่ได้พูดถึง fasting เต็มรูปแบบนะคะ แต่ว่าจะเป็นวิธีง่าย ๆ ที่จะเริ่มสำหรับคนที่อยากจะเข้าไปเต็มลูปเลยประมาณนี้ค่ะ ที่อ่านแล้วนะคะ ก็คือเข้าใจง่ายและไม่ได้เป็นความรู้สึกว่ามันจะต้องทรมานหรือโหดร้ายกับร่างกายเลย คือค่อยๆ ปรับไปแล้วก็ฟังเสียงร่างกายอย่างเงี้ยเหมือนที่ออมบอกเนาะ แล้วก็ภาพอะ จะค่อนข้างเข้าใจง่าย นะคะ รูปการ์ตูนอ่านง่าย คนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ ก็อ่านได้คิดว่า ไม่ยากนะ เป็นวิธีที่ปรับร่างกายนะคะ ไม่ให้หักดิบจนเกินไปนะคะ แล้วก็คุณหมอที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ คือดังมากนะเขาอายุ 56 นะคะ อายุจริงนะ แต่อายุกระดูกหลอดเลือดแล้วก็สมองนะคะ ไม่เกิน 38 เนาะเพราะว่าเขาได้ทำการ fasting คุณหมอนะคะ ก็กินวันละมื้ออ้อมจะลองกินวันละมื้อ <laughs> ลองกินวันละมื้อแล้วจะมารีวิวกับทุกคนด้วยนะว่าเป็นยังไงนะคะ
มื้อว่างวันนี้นะคะ ง่ายๆเลยข้าวโพดที่ต้มเองแล้วก็ข้าวต้มมัดนะคะจากเจ้าอร่อยนะแค่นี้เลยนะ
เคล็ดลับการทำ ไอเอฟ วันนี้นะคะ ถ้าต้องการทำ ไอเอฟ เพื่อลดน้ำหนัก เพื่อชะลอวัย บำบัดโรค หรือว่าดูแลสุขภาพโดยรวม ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ดีๆอะค่ะ ในด้านนั้นๆนะ อาหารนะสำคัญมากๆนะ ถึง ไอเอฟ จะสำคัญที่ระยะเวลาในการกินใช่ไหมคะ แต่ว่าอาหารก็มีส่วนสำคัญมากเหมือนกันนะคะ ถ้ากินอาหารดีคูณผลลัพธ์เข้าไป 2-3 เท่า แต่ถ้ากินอาหารไม่ดี การทำ ไอเอฟ ก็จะได้ผลประมาณนึงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของอ้อม แล้วก็จากน้องของอ้อมนะคะ เขาทำเพื่อลดน้ำหนักเนาะเขาก็บอกว่า ถึงทำ ไอเอฟ ไปหลายชั่วโมงหรือเป็นแบบ2วันอย่างเงี้ย ถ้ากินอาหารแย่ผลลัพธ์มันก็ดีแต่ไม่ที่สุดอะค่ะคนที่ทำเพื่อชะลอวัยหรือบำบัดโรคเหมือนอ้อมนะคะ ดังนั้นอาหารก็จะสำคัญมากๆเนาะ การทำ ไอเอฟ ก็จะช่วยก็คือร่างกายกินเซลล์เก่า แล้วก็ทำให้เซลล์ใหม่เนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ดังนั้นถ้าเรายิ่งใส่ของแย่เข้าไปเอาทีนี้ร่างกายก็กลายเป็นได้รับของแย่กลายเป็นเซลล์ไม่ดีอีกอย่างเงี้ยค่ะ อ้อมก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราก็ใส่ของดีไปซะเลยระหว่างที่ร่างกายกินเซลล์เก่ามันก็จะได้มีแต่ของดีๆเป็นเซลล์ใหม่ดีกว่าเนาะ
Okay, exhale, three-legged dog. You're going to reach that right leg all the way into the air. Take a breath. Okay, listen carefully. Start to walk your hands towards your feet. Don't worry if it's not very elegant. You might need to bend into your left leg a little bit as you make your way there. Perhaps you're falling all over. Don't worry about it. Just go with it. <laughs> Okay, so kick back into your leg.
ก็ที่ทำ ไอเอฟ มาตลอด 5 วันนะ ก็มาอัปเดตนะว่าไม่รู้สึกทรมานเลย แล้วก็รู้สึกว่าประหยัดเวลาดีด้วยเนาะ ร่างกายโล่งขึ้นเบาขึ้นนะคะ มันไม่รู้สึกอืดหรือแน่นเหมือนที่ผ่านมาที่กินครบ 3 มื้อแล้วไม่ใช่ว่ากินครบ 3 มื้อไม่ดีนะ แต่อาจจะเป็นเพราะเราเลือกอาหารไม่ดี หรือวิธีกินของเราไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ แต่พอกินแค่ 2 มื้อขนมนิดหน่อยอย่างเงี้ย ก็ทำให้รู้สึกว่า มันมีเวลาให้ร่างกายได้ย่อยอ่ะ <laughs> มันมีเวลาที่ท้องจะไม่ป่องมาก มันจะไม่อืดมาก หรือรู้สึกแน่นมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ออกกำลังกายอ้อมก็จะไม่เน้นออกหนักนะ ออกแค่ประมาณ 30 นาที เป็น cardio เบาๆ หรือไม่ก็โยคะไปเลย รู้สึกว่า ร่างกายสดชื่น ส่งผลการนอนหลับดีด้วย แล้วก็ไม่ได้มีผลเสียกับการขับถ่าย เพราะบางคนทำ IF แล้วเหมือนกินน้อยลง กลายเป็นขับถ่ายได้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะสำหรับอ้อมนะไม่ได้มีผลนะคะ และคิดว่าจะทำ IF ต่อไปให้เป็นไลฟ์สไตล์ไปเลยนะคะยืนพื้นเป็น 16/8 ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีบางวันที่ปรับเป็น 20/4 หรือ 23/1 นะคะ อาจจะเพิ่มระยะเวลาขึ้นนะคะ เป็น 24 ชั่วโมง หรือเป็น 48 ชั่วโมงนะคะ ก็จะค่อยๆ ปรับร่างกายไป จะไม่ทรมานร่างกาย แล้วก็อีกหนึ่งข้อที่อยากฝากกับทุกคนนะคะ ก็คือเรื่อง mindset นะ สิ่งที่ทำให้อ้อมไม่รู้สึกทรมานเลยในการทำ IF นะคะ ก็คือ mindset ทัศนคติจริงๆนะคะ ว่าตอนนี้เราไม่ได้อดอยาก แต่ว่าเราแค่เลือกที่จะไม่กินเวลานี้แล้ว เราได้กินแล้ว 8 ชั่วโมงนั้น แต่ว่า 16 ชั่วโมงที่เหลือเนี่ยเราเลือกที่จะไม่กิน การอดอยากจริงๆ ก็คือการที่เราอยู่ในสงครามโลก ที่แบบว่าไม่มีอาหารกินหรือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ เฮ้ยเราอยากจะกินแต่ไม่มีอาหารให้เรากินเลย แต่ตอนเนี้ยสถานการณ์ของเราทุกคนตอนเนี้ยมันไม่ใช่ เรามีอาหารที่จะกินเต็มตู้เย็นเลย เต็มเซเว่นเลย เต็มห้าง เราก็มีตังค์จ่ายที่จะซื้อใช่ไหมแบบเนี้ยไม่เรียกว่าอดอยาก แต่เราเรียกว่าเลือกที่จะไม่กินช่วงนี้แค่นั้นเองแล้วอ้อมไม่อยากให้ใช้คำว่าอดอาหารด้วย เพราะคำว่าอดอะค่ะ มันเหมือนเราไม่มีที่จะกินเราแบบมันเป็นในแง่ลบอะนะทำให้เรารู้สึกว่า มันขาดแคลนอะมันช่วงนี้เราขาดทำให้เรารู้สึกแย่แล้วทำให้เรารู้สึกทรมานในความคิดทั้งๆที่จริงท้องอาจจะไม่ได้หิวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คิดในแง่นี้ว่าเราไม่ได้อด แต่ตอนนี้เราปล่อยให้ร่างกายได้ฟื้นฟูตัวเอง พักลำไส้ให้ลำไส้ได้จัดการของเสียบ้าง ร่างกายได้เอาเซลล์เก่ามาใช้เซลล์แก่ๆเก่าๆที่มันทำให้ผิวเราแก่ที่มันทำให้ร่างกายเราเสื่อมโทรมที่ทำให้เราเป็นโรคอย่างเงี้ยค่ะ ให้เอาเซลล์นั้นมาใช้แล้วร่างกายได้สร้างได้มีเซลล์ใหม่ดีๆ เราจะได้สดชื่นแล้วก็มีชีวิตแบบ มีความสุขมากขึ้นอ่ะก็ฝากเรื่องนี้ไว้ให้กับทุกคนที่อยากจะแบบว่าทำ IF ได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่รู้สึกว่ากดดันหรือทรมานหรืออดอยากอะไรเงี้ยนะให้ปรับ mindset นะคะ แล้วก็จะทำอย่างชิลแล้วก็ไม่ทรมานเลยค่ะ ถ้าใครอยากทำ IF เพื่อชะลอวัยดูแลสุขภาพนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ที่ช่อง เฮลตี้นี่คะเพราะว่าจะมีเนื้อหาข้อมูลนะคะ จากประสบการณ์จริงของอ้อมด้วยนะคะ ว่าทำ IF แบบนี้แล้วเป็นยังไงจะมาแชร์กับทุกคนนะคะ แล้วก็อาหาร healthy ด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากกินอาหารดีๆ ควบคู่ไปกับการทำ IF นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ในการที่จะเริ่มต้นทำ IF นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย